นะคะที่ได้มาพูดโอ้รู้สึกตื่นเต้นนะคะดูมากหน้าหลายตากันมากเลยก็ เรื่องของความสวยๆงามๆอะค่ะโดยเฉพาะเรื่องการทำคางเนาะจริงๆก็ลุงก็ไม่ได้มีประสบการณ์เรื่องนี้มาก่อนแต่พอเรามาได้ฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะหนึ่งคือทำให้สาวๆที่เขาเรียกว่าบางคนไม่ได้มีความมั่นใจในความสวยของตัวเองพอมาเสริมคางขึ้นมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า เออมันดูดีขึ้นหรือมันรับกับรูปหน้าเรามากขึ้นแล้วก็ตะกี้เข้ามาช่วงท้ายๆค่ะได้ยินว่าแบบการทำคางเนี่ยมันช่วยให้เสริมดวงได้ด้วยนะคะบางทีทำเสร็จปุ๊บเราอาจจะรับทรัพย์รับงานหรือก็แบบว่าอาจจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตเราก็ได้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
แล้วตอนนี้เรามีแผนที่อยากจะทำความสวยอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
อ่าฮะ <laughs> อันนี้สวยยังไม่พอเนาะ <laughs> มันมีอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ก็คือยังอาจจะรู้สึกว่า เดี๋ยวต้องคิดดูก่อนนะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าจะทำอาจจะทำให้มันดูแบบว่าอย่างเรื่องตาเนี่ยลุงก็มีความกังวลนิดนึงเพราะว่าด้วยอายุ มันก็จะทำให้หนังตาเราเริ่มตกมากอะไรอย่างเงี้ยลุงก็อยากจะทำให้มันรู้สึกว่าเอ้ยสดชื่นสดใสขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีการปรึกษาคุณหมอดูอะไรเงี้ยค่ะใช่
แสดงว่าเราก็แอบมีคิดที่จะทำเหมือนกัน
คิดคือคิดอยู่ตลอดเวลาแหละว่าจะทำอะไรแต่ยังนึกไม่ออก <laughs> เพราะว่าเรารู้สึกว่าศัลยกรรมสมัยก่อนกับสมัยเนี้ยลุงว่ามันแตกต่างกันสมัยเนี้ยแต่ก่อนเราคิดว่าเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะธรรมชาติไหมมันจะปลอดภัยไหมแต่ลุงว่าในยุคเนี้ยโหคนทำศัลยกรรมกันมาแล้ว มันสวยกันเยอะมากแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมีความปลอดภัยอะค่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าแต่ก่อนเราไม่คิดว่าจะทำศัลยกรรมแต่พอมาเห็นอะไรอย่างเงี้ยพอหนึ่งอายุเพิ่มมากขึ้นสองความปลอดภัยในการทำศัลยกรรมแล้วก็ ทำเสร็จออกมาแล้วมันสวยมันมีความเป็นธรรมชาติมันก็เลยทำให้เรารู้สึกใช่มั่นใจเพิ่มมากขึ้นใช่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็เหมือนนวัตกรรมทางการแพทย์ก็ดีด้วย
อาถูกค่ะใช่ถูกต้องมาก
คือ
อ่ะอีกท่านหนึ่ง
แพรรู้สึกว่าแพรรู้สึกว่าการศัลยกรรมในยุคเนี้ยค่ะ
อือฮึ
มันดีขึ้นมากๆทั้ง
ค่ะ
ฝีมือของคุณหมอเองด้วยแล้วก็เรื่องของการยอมรับต่างๆในสังคมด้วยแล้วก็คือแพรอะก็มีเราอะได้ทำมาตั้งแต่เหมือนที่คุณหมอบอกว่าศัลยกรรมอะมันอยู่กับทุกเพศทุกวัยสมัยก่อนในอดีตเราอาจจะมีการแบบเฮ้ยอย่าไปบอกใครนะว่าเราทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ อ่าใช
คือตอ่นนี้แพรรู้สึกว่าพอมันเป็นที่ยอมรับในวงกว้างมากขึ้นตั้งแต่อย่างที่คุณหมอบอก
อืม
Gen Z
ค่ะ
อายุตั้งแต่ประมาณ 18 คือตอนนี้มันก็จะเป็นช่วงอายุที่เหมือนเราเริ่มรู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเราอยากจะดูดีขึ้นเราเริ่มเข้ามหาลัยเริ่มทำงานเริ่มอะไรเราอยากจะมีหน้ามีตาที่ดีในสังคมแล้วพอมันถูกยอมรับมากขึ้นอ่ะแล้วมันก็ออกมาเปิดเผยสู่โลกภายนอกได้โดยที่ไม่ต้องอายแพรรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันน่า
อืม อืม
happy มากเลยค่ะแล้วก็ อย่างเราเองเราก็มีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องกังวลที่จะแบบไปแอบถามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถพูดคุยกันได้ในสังคมแล้วก็รู้สึกว่า
อืม อืม
เป็นความรู้ใหม่ที่ผู้ชายสมัยนี้เหมือนเริ่มทำกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะมีส่วนของคน
น้องๆบ้าง
Gen Z บ้างอะค่ะมีมุมมองกับเรื่องการทำศัลยกรรมในยุคปัจจุบันนี้ยังไงบ้าง
อ่า
ก็รู้สึกว่าถ้าเป็นการทำเพื่อเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองอะค่ะก็รู้สึกว่าถ้าทำแล้วเรามั่นใจมากขึ้นก็อยากให้ทุกคนได้แบบว่าลองเปิดใจลองมาทำหรือแบบว่าบางทีอย่างที่ได้ไปฟังข้างในมาว่ามันเสริมโหงวเฮ้งอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะแล้วก็แบบว่าถ้าทำแล้วมันดีขึ้น
ใช่ค่ะ
ก็ช่วยเสริมได้แล้วก็เหมือนทราบมาว่า EMMA CLINIC ไม่ได้มีแค่เรื่องศัลยกรรมอย่างเดียว
ใช่
ยังแบบมีการแบบ
ดูแล
ดูแลผิวพรรณด้วยใช่ค่ะก็รู้สึกว่าเป็นคลินิกที่เหมือนแบบครบจบมากๆ
ใช่เลยค่ะ
ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์พวกเรายังไงบ้างคะ
โหตอบโจทย์มากๆเลยค่ะเพราะว่าด้วยการที่แบบว่าเราก็ต้องอยู่หน้ากล้องอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ ดูแบบเออสวยนะอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่ะอย่าง ระตา
ค่ะก็
ก็คนอื่นพูดไปหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่า EMMA CLINIC มีความน่าเชื่อถือมากๆเลยค่ะเท่าที่ไปนั่งฟังมาก็รู้สึกว่าถ้าจะไว้ใจคลินิกไหนสักคลินิกหนึ่งก็น่าจะเป็น EMMA CLINIC ค่ะ
อืม
Audio Jungle.